วันที่ สิบเอ็ด ของการเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับทุกคนออเดอร์แรกนะผมผมก็ได้เป็นมิมี่เฮาส์นะผมผมก็ได้มาเส้นนี้นะผมผมก็ได้มาเจอลูกหมูสามตัวที่เขียนคิ้วอีกแล้วนะครับผมตัวที่หนึ่งนะครับผมตัวที่สองนะครับผมแล้วก็ ตัวที่สามนะครับผมใครมาซอยนี้จะเจอนะครับผม ออเดอร์นี้นะผมก็ได้เป็นออเดอร์เดี่ยวนำมาถึงก็ไม่ได้ยังไม่ได้ออเดอร์นะแต่ว่ามาดูนี้เขาให้ฟรีนะครับทุกคนได้ออเดอร์มาแล้วนะผมออเดอร์นี้นะผมผมก็ได้สี่สิบเจ็ดบาทครับเสร็จแล้วนะผมผมก็ได้แบนไปเอาออเดอร์ที่สองเป็นหมึกย่างรสเด็ดนะผมโอ้เกือบเกือบชนกันแล้วนะทุกคน ผมได้เป็นหมึกย่างนะครับผมจากร้านหมึกย่างรสเด็ดนะผมออเดอร์นี้เป็นออเดอร์เดี่ยวนะผมออเดอร์นี้ผมได้ยี่สิบเอ็ดบาทครับ เสร็จแล้วนะผมผมก็ได้ไปเอาออเดอร์ที่ร้านข้าวห่อเจดาคอนลุมนะครับผมออเดอร์นี้ผมได้สามสิบเจ็ดบาทครับวันนี้ผมวิ่งไม่เยอะผมวิ่งสามงานนะผมเพราะว่าฝนตกนะครับผม สรุปยอดวันนี้นะผมผมได้หนึ่งร้อยห้าบาทนะผมรวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ